สวัสดีคุณผู้ชมครับนี่คือชอทเด็ด กีฬาแชมป์กับผมแชมป์พีรพลครับปัจจุบันเราอยู่ในสังคมใจร้อนอยากได้อะไรเร็วๆคนอยากหุ่นดีมีหลายคนไปพึ่งยาลดความอ้วนยาดักจับไขมันนะฮะแต่ว่าเซียนโภชนาการบอกว่าไม่มีคำว่าทางลัดสู่หุ่นเป๊ะกินยาหุ่นดีเร็วชีวิตก็จะเละเร็วฉะนั้นท่องไว้3คำหากอยากหุ่นดีออกกำลังเล่น กีฬา นี่คือช็อตเด็ด 3 สาวสวย Sport Girls ที่ใส่ชุดว่ายน้ำถ่ายแบบโชว์หุ่นแซ่บและเทรนด์วันนี้นะครับ ไม่ใช่ผอมแบบเอาส่วนสูงลบด้วย 120 อีกต่อไปฮะ มีน้ำมีเนื้อโอเคกว่าก้างก้างกระดูกกระดูกเยอะ เดี๋ยวมาลองดูส่วนสูงและก็น้ำหนักของ 3 สาวที่ฮอตที่สุดในวงการกีฬาครับแคโรไลน์วอสเนียกี้นักเทนนิสมือ 22 ของโลกจากเดนมาร์กสูง 178 เซนหนัก 58 กิโล ลินซี่วอนนักสกีแชมป์โลกสูง 178 เซนหนัก 73 กิโล และรอนด้าราวซี่นักกีฬาศิลปะป้องกันตัวสูง 170 หนัก 61 ดูจากส่วนสูงและน้ำหนักพวกเธอสรุปได้ว่าสาวๆวันนี้ครับสองคำที่อธิบายคำว่าหุ่นเป๊ะดีที่สุดก็คือคำว่าสมส่วน ถ้าคุณสูงเท่าไหร่ลบด้วย 1 3 ตัว 111กำลังดี 111เนี่ยแหละครับถ้าคุณสูง 160 หนัก 49กำลังดี สูง 165 หนัก 54กำลังโอ สูง 170 หนัก 59กำลังแจ่มซึ่งเคล็ดลับหุ่นดีของสามสาวนักกีฬาบอกง่ายมากอยากกินอะไรก็กินแต่เน้นพวกไก่ปลาผักสลัดผลไม้และก็น้ำเปล่าเยอะๆเน้นกินเน้นออกดีกว่าเน้นยาเยอะ